สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงิน แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ วันนี้วันที่ทุกคนรอคอย อยากที่คนอยากจะ ปลดหนี้ปลดสินทุกคนอยากต้องการมีอาชีพเสริมมีรายได้เข้ามานิดๆหน่อยๆการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับในปีหกสามนี้นะครับมีสี่ดวงดาวที่เคยมีสองชุดนะครับวันนี้ขอแยกคือสองชุดชุดแรกก็คือเอ่อเป็นชุดที่แต่ละวันเลยครับก็คือทั้งทั้งวันเลยอีกชุดหนึ่งเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับมีสี่ดวงดาวที่เคยที่โคจรเข้ามานะครับสี่ดวงดาวแรกก็คือดาวเสาร์นะครับเลขเจ็ดนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอ่า ดาวจันทร์นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับอันนี้ใช้สำหรับใช้ทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ามาเลย อันนี้เฉพาะเลยครับนะอันนี้เฉพาะเฉพาะนะครับอันนี้เฉพาะของ รัฐบาลออมสินหรือธกสนะครับนี่ครับดูตัวเลขนะครับดูให้ดีนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ มีสองตัวเลขนะครับดูให้ดีๆนะครับ เห็นไหมครับสองตัวนี้นะครับลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันเลยหรือจับตัวเดียวแล้วลูดหรืออะไรก็ได้สุดแต่ท่านถนัดนะครับอันนี้สามรัฐบาล ออมสินและธกสนะครับอันนี้ทั้งวันนะครับผมอ่านะครับลองมาพิสูจน์กับผมในวันที่ ท่านรอคอยกันอยากจะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคอยากจะปลดหนี้ปลดสินอยากจะมีรายได้เสริมนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับอ่านะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางแบบนี้นะครับ ทุกๆวันมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขมีไลน์ส่วนตัวเข้ามานะครับและแอดไลน์ส่วนตัวผมเข้ามาบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยอยากจะขอเข้ากลุ่มแล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ใต้ใต้คลิปนี้ก็คืออยากจะขอเข้ากลุ่ม ไลน์ราหูพารวยนะครับแล้วก็มีใต้คลิปนี้ก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ในศาสตร์ราหูพารวยนะครับวันนี้ขอวันที่หนึ่งพฤศจิกาขอให้ท่านจงปลดหนี้ปลดสินเฮงๆปังๆกันทุกๆคนได้มีโชคมีลาภก้อนโตๆนะครับนะครับลืมตาอ้าปากกันได้ทุกคนนะครับผมมาพิสูจน์กับผมได้โดยอาจารย์กิติภูมิตักกศิลานะครับผมวันนี้ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้ากันทั้งประเทศนะครับผมสวัสดีครับผม